เปลี่ยนศัตรูสู่อาวุธคู่ใจในเกม SYNCED เกมแนว Loot Looter Shooter เล่นฟรี โดย Level Infinite ที่จัดคอนเทนต์ชุดใหญ่ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน trick ความน่ากลัวเต็มอัตราภายในเกม treat กิจกรรมใหม่ ไอเทมพิเศษ พร้อมเปลี่ยนแปลงสถานที่ภายในเกม ให้เข้ากับเทศกาลตุลาคมผีดุ มาที่หน้าล็อบบี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด มีหัวฟักทองอยู่ทุกที่ทุกมุม กับต้นไม้ยักษ์ที่มีหัวฟักทองห้อยลงมา เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนสุดๆ โดยในเกม SYNCED นะครับเราจะได้รับบทบาทเป็น runner ซึ่งตัว runner แต่ละตัวก็มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป เช่น ตัวนี้ปาระเบิดทำลายเป้าหมาย ตัวนี้ปาระเบิดพิษได้ หรือตัวนี้รักษาฮิวเลือดได้ และมีความสามารถยิบย่อยอีกมากมาย แต่ความพิเศษของเกมนี้คือ สามารถเปลี่ยนศัตรูภายใน map มาเป็นคู่หูที่ใช้ในการต่อสู้ได้ เรียกว่านาโน ซึ่งนาโนเองก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปอีก มีตัวแท้ง มีตัว damage มีตัวบินได้ มีตัวตีแรง ซึ่งไอ้เจ้าตัวนาโนนี้เองทำให้เกม SYNCED แตกต่างจากเกมอื่นทั่วไป และเหมือนเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ต้องต่อสู้ร่วมกับคู่หูนาโนของเรา เหมือนเรามี stand อยู่ตลอดเวลา โดยตัวเกม SYNCED จะมี สอง โหมด พี วี พี กับ พี วี อี ไปเริ่มกันที่โหมด พี วี พี กันก่อนดีกว่า มันคล้ายๆกับเกม Battle Royale แต่ไม่ต้องฟาร์มเยอะเพราะตัวเกมจะให้เราถือปืนไปยิงกระบาลศัตรูได้ตั้งแต่เกิดเลย แต่สิ่งแรกที่เราต้องหาเนี่ยก็คือคู่หูคู่ใจ นาโนในช่วงต้นเกม มันจะเป็นศัตรูเราก่อน เราต้องตามล่าหานาโน และยิงจนมันอ่อนแอพอมันคุกเข่าล้มลง เราก็เอาเข็มไปปักคอมัน จนเป็นตามคอนเซปต์ของเกม SYNCED เราจะต้อง sync กับนาโนมาเป็นคู่หูของเรา และนาโนนี่แหละจะเป็น buddy ที่คอยต่อสู้กับเรายันจบเกม และวิธีการชนะนะครับเราจะต้องเก็บแต้มให้ได้อันดับหนึ่งดูแต้มได้จากสายบนเลยนะครับวิธีการหาแต้มหลักๆมาจากการฆ่าศัตรูและการยึดจุด โดยการยึดจุดหนึ่งครั้งจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน นั่นหมายความว่าทุกตี้และทุกทีมที่อยู่ใน map จะต้องไป fight กันเพื่อแย่งชิงความเป็นเจ้าของของจุดนี้ และตัวเกมก็จะมีค่าเงินในเกมที่จะเป็นสีแดง เอาไว้ซื้อของ อัพปืน อัพเกราะ และค่าเงินในเกมนี้จะหาได้จากการฆ่าบอสฆ่าคน หรือหาเอาตาม map ได้เลย อย่างในเกมนี้นะครับผมเดินมาเก็บ airdrop และได้ปืนทองพอดี ผมเลยใช้ความได้เปรียบตรงนี้นะครับเข้าไปยึดจุด แต่ด้วยความที่เพื่อนผมอยู่ไกลมาก ผมเลยต้องเข้าไป fight คนเดียว และมีประมาณสองตี้บวกกันอยู่ตรงนั้น
Watch that runner. There's another. No one there. I'm reloading. Keep an eye on that runner. Careful. Enemy runner right there. I'm on a roll. Enemy runner up ahead. Reloading. Careful. Got you. Another one down. Nobody's home. Except the nanos and the Nerva. Enemy three in a row.
และผมก็ใส่คีย์การ์ดแสดงความเป็นเจ้าของ และก็มีอีกหลายตี้ที่จะเข้ามางัดกับผม และคนที่ฝังลูกตะกั่วใส่กระบาลศัตรูได้ก่อน ถึงจะเป็นผู้ชนะและได้จุดนี้ไปครองฮะ
Careful. Enemy runner right there.
Down. Huh. Watch that runner. There's another. Go. Enemy runner up ahead. I'm on. Careful. Enemy runner right there. Show them what. Keep an eye on that runner. It was you or me. They were a sad little team. Careful. Enemy runner right there. Three in a row. Keep an eye on them. Watch me. I'm patching up. <sighs> What? Enemy run another one down. I have to heal. Cover me. Death, remind me while I... Careful. Enemy runner right there. On time and on target. Keep an eye on that runner. Enemy runner up there's another. Together! Keep an eye on that runner. Show them what was made. Shoot, I need a med.
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเอาผมลงฮะ และด้วยความที่ตี้ของผมเนี่ยทำคะแนนทิ้งห่างจนไม่เห็นฝุ่น เลยได้แชมป์ไปอย่างง่ายดาย แต่ก็เล่นหลายตาอยู่นะ กว่าจะเป็นแชมป์อ่ะ และความน่าหลงใหลในเกมนี้อีกอย่างคือ สามารถเกิดใหม่ได้ประมาณ สาม รอบ ต่อให้คุณแพ้ fight แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแพ้เกม สามารถเกิดมาสู้ใหม่ได้ และนี่แหละครับคือความแตกต่างกับเกม Battle Royale ทั่วไป มาต่อใน พี วี อี ฮะ แตกต่างจาก พี วี พี มาก เพราะคุณต้องเก็บเวล หาของฟาร์มปืน และต้องสู้กับบอสแต่ละตัว ที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปอีก แรกๆเนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้วครับ แต่หลังๆเนี่ยเราจะต้องจำท่าทางการโจมตีของบอส เพื่อหลบการโจมตีให้ทัน เพราะมอนมันเริ่มตีแรงและถึกมากๆฮะ และผมคิดว่า map นี้เนี่ยเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะครับ เพราะต้องเคลียร์ monster ให้ไว เพราะถ้าปล่อยให้ monster มีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยมันจะโหดมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยทุกคนมีโอกาสเจอไอหัวฟักทอง monster ที่จะมาสู้กับเราใน map ถ้าเราฆ่าได้นะครับจะได้รับไอเทมรูปค้างคาว และเอาไอเทมนี้ไปแลกของรางวัลในร้านค้า และก็มีกิจกรรม Twitch Drop ที่ดูเกม SYNCED เกิน สิบห้า นาที ก็จะได้รับไอเทมและของรางวัลมากมายนะครับ และอย่าลืมเชื่อมบัญชีกับ Twitch นะครับ และแน่นอนว่าเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยก็ต้องมีคอลเลกชันประจำเทศกาลราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ็มพีเรีย และไปเปลี่ยนศัตรูให้เป็นคู่หู สู้ในสงคราม และโหลดเกม SYNCED ได้ที่ใต้ description นี้เลยนะครับ